สวัสดีครับ ผมนายชัยเดชคุรุธานัง ครูกศนตำบล วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ศัพท์ที่ว่า want spelling ว่า W A N T ออกเสียงว่า want แปลว่าต้องการ ยกตัวอย่างเช่น I want to be alone ฉันต้องการอยู่คนเดียว ถ้ามีตอบรับก็บอกว่า It's my pleasure ด้วยความยินดีครับ
I want to be alone.
แปลว่า ฉันต้องการอยู่คนเดียว
It's my pleasure.
แปลว่า ด้วยความยินดี เรามาทวนอีกครั้งกันนะคะ
I want to be alone.
แปลว่า ฉันต้องการอยู่คนเดียว
It's my pleasure.
แปลว่า ด้วยความยินดี เรามารู้จักกับคำศัพท์ในประโยคที่ผ่านมานะคะ alone A L O N E alone แปลว่า คนเดียว Pleasure P L E A S U R E Pleasure แปลว่า ยินดี
ขอให้นักศึกษาได้ไปทบทวน และศึกษาเพิ่มเติมเพื่อความคล่องแคล่วและคล่องตัวการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ